I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โมซาลาห์พูดแบบตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ชอบระบบการโรเตชันนักเตะและรู้สึกโกรธทุกครั้งที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาว่าเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ไม่เคยชอบระบบการโรเตชันนักเตะในการแข่งขันฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี้เสียเลยเพราะเขาเป็นคนที่เมื่อถูกส่งลงสนามแล้วก็อยากจะเล่นให้ครบตามเวลาแบบทุกวินาทีจนกว่าผู้ตัดสินจะเป่าหมดเวลาการแข่งขันและเขาก็รู้สึกไม่ชอบใจและโกรธทุกครั้งที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามแต่ตัวเขาก็เข้าใจว่านี่คือฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีเกมการแข่งขันที่แน่นและลงเตะกันถี่ยิบผู้จัดการทีมจำเป็นจะต้องเซฟนักเตะของเขาให้มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงเล่นจนจบฤดูกาล โดยก่อนหน้านี้ครับโมซาลาห์เคยแสดงท่าทีที่โกรธเกรี้ยวแบบเต็มที่หลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลพบกับไบรตันทั้งๆที่ตัวเขามีเวลาในสนามเพียงแค่หกสิบนาทีเท่านั้นและเขาก็ได้แสดงหน้าตาบอกบุญไม่รับอย่างชัดเจนหลังจากที่กล้องถ่ายทอดสดจับภาพของเขาบนอัฒจันทร์เอาไว้ได้ ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่ถึงขั้นลือกันว่าโมซาลาห์อาจจะไม่พอใจถึงขั้นขอย้ายทีมเลยก็ได้นะครับ โดยหลังจากเหตุการณ์นี้นะทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าเขาเข้าใจดีถึงการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองของซาลาห์ตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกแต่ผมก็ได้อธิบายให้เขาฟังไปแล้วได้รับทราบไปแล้วว่าการหมุนเวียนนักเตะคือสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำเพราะลิเวอร์พูลมีโปรแกรมการแข่งขันที่แออัดและตอนนั้นเจ้าตัวก็เข้าใจดีว่าการหมุนเวียนนักเตะคือสิ่งที่จำเป็นและเป็นส่งผลดีให้กับตัวเขาเอง โดยล่าสุดนะครับโมซาลาห์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางบีอิงสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังว่าตัวเขาเองนั้นนะครับต้องการลงเล่นทุกนาทีที่สามารถลงเล่นได้แต่ผมไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากมายเท่าไหร่นักเพราะมันเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์และมุมมองของโค้ช ถ้าถามเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมก็จะตอบว่าผมชอบทุกนาทีที่ได้อยู่ในสนามผมอยากลงเล่นในทุกนัดและลงเล่นครบเก้าสิบนาทีเต็มหรือแม้กระทั่งเล่นเกมถึงเก้าสิบห้านาทีก็ตามที่ผมต้องการลงเล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายของเกมแต่สุดท้ายแล้วโค้ชจะเป็นคนตัดสินว่านักเตะคนไหนควรที่จะอยู่ในสนามต่อไปหรือไม่และการเป็นนักเตะที่ดีนั้นต้องเคารพการตัดสินใจของผู้จัดการทีมและแม้ว่าผมอยากจะเล่นทุกนัดและไม่เคยสนุกสักครั้งที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามแต่ผมก็เข้าใจถึงองค์ประกอบต่างๆในช่วงเวลานั้นและแม้ผมหัวเสียไปบ้างที่ถูกเปลี่ยนตัวออกแต่ผมก็เคารพการตัดสินใจผู้จัดการทีมอยู่เสมอนะครับ ตอนนี้โมซาลาห์ก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าในตอนนี้ผมกำลังมีความสุขกับการเฝ้าดูนักเตะดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาและมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่โดยเฉพาะลิสวิลเลียมและเคอร์ติส โจนส์พวกเขากำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้แต่กระทั่งพรีเมียร์ลีกพวกเขากำลังกลายเป็นดาวเด่นของทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้และผมก็สนุกทุกครั้งที่ได้ร่วมกับเขาในการฝึกซ้อมตอนนี้ผมสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ และอยากเห็นพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะถาวรในทีมชุดใหญ่ไวๆโดยเฉพาะลีดวิลเลียมที่เขามีการพัฒนาการที่รวดเร็วมากเพราะเขาได้ฝึกซ้อมกับเวอร์กิล ฟานไดค์และโจเอลมาเตปอยู่เป็นประจำทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นกองหลังอายุน้อยที่สุดที่สามารถพึ่งพาได้และผมก็หวังว่าเขาจะทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ซาดิโอมาเน่นะครับยอมรับว่าเขาไม่เคยคาดหวังกับฝีเท้าของติอาโก้ในตอนแรกแต่ตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่ากองกลางรายนี้เป็นของจริง ซาดิโอมาเน่นะครับซูเปอร์สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดถึงกองกลางเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเขาอย่างติอาโก้ อัลคันตาราว่าในตอนแรกเขานั้นยอมรับว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับกองกลางรายนี้มากนักเมื่อครั้งที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลใหม่ๆในช่วงเดือนกันยายนนั่นเพราะว่าในตอนนั้นลิเวอร์พูลยังมีกองกลางฝีเท้าดีหลายคน นั่นก็คือจอร์แดน แฮนเดอร์สัน จินี่ วานดุม นาบีเกตาหรือแม้แต่ฟอร์มโยที่ช่วงแรกนั้นยอมรับว่าผมแปลกใจและไม่คิดว่าสโมสรจะซื้อกองกลางคนใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่ออะไร แผงกองกลางของเรานั้นนะครับเวลานั้นก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมต้องเปลี่ยนความคิดเสียใหม่นั่นเพราะติโก้ณตอนนั้นเป็นเด็กใหม่ของลิเวอร์พูลที่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างรวดเร็วในเกมพบกับเชลซีในช่วงต้นฤดูกาลและเราสามารถเอาชนะเชลซีไปได้ สองศูนย์ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้เห็นฝีเท้าของอดีตกองกลางจากไบเยิร์นมิวนิกแบบเต็มตาซึ่งผมก็ยอมรับว่าทึ่งกับความสามารถในเกมเกมนั้นของเขาเป็นอย่างมากแต่ก็เป็นเรื่องที่โชคร้ายนะฮะที่ในเกมถัดไปในนัดที่พบกับเอเวอร์ตันกองกลางชาวสเปนรายนี้กลับโดนเข้าเสียบสกัดหนักใส่จากริชาร์ดลิชอนจนได้รับบาดเจ็บรุนแรงทำให้มาเน่ไม่ได้เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมการเล่นของติโก้อีกพักใหญ่ๆเลยเนื่องจากมีการบาดเจ็บ แต่ผมก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาแสดงให้ทุกคนได้เห็นนั้นมันคือความอัจฉริยะที่หาใครมาเทียบกับเขาได้ยากโดยในเกมนัดล่าสุดพบกับอาร์เซนอลประตูที่สองที่ผมทำได้ในเกมนี้จุดเริ่มต้นมันมาจากความคิดสร้างสรรค์ของติโก้ผมเกือบไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถผ่านบอลให้กับผมได้จากจุดที่มันไม่สามารถเป็นไปได้หากจะเปิดบอลเรียบพื้นตามที่เราถนัดแต่เขาก็มักจะเน้นการตักบอลที่แม่นยำและบอลของเขาจะไม่ลอยสูงมากนักแต่มันเพียงพอที่จะข้ามหัวกองหลังคู่แข่ง และเมื่อบอลลอยไม่สูงเวลาในการเคลื่อนที่ของกองหลังเพื่อเข้ามาปกป้องนั้นก็น้อยตามไปด้วยซึ่งถือว่าเป็นความชันฉลาดในการเปิดบอลเข้าไปของติโก้มากๆและเขาก็เป็นคนที่ดีจริงๆและในตอนนี้ทุกคนภายในทีมต่างก็ให้การยอมรับในฝีเท้าของติโก้ด้วยกันทุกคนแล้วและรวมถึงผมอีกด้วยคนที่กำลังอึ้งกับพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของเขาและตอนนี้ทุกคนภายในทีมไม่เคยคิดแคลงใจอีกเลยที่จะผ่านบอลให้กับติโก้และให้เขาคอยสร้างสรรค์เกมรุกเพราะทุกครั้งที่บอลออกจากเท้าของเขามันคือความได้เปรียบแทบทุกครั้ง พวกคุณอาจจะไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นเขาแบบเต็มที่ในสนามแต่สำหรับผมแล้วผมได้เห็นในการฝึกซ้อมร่วมกับเขามาโดยตลอดและยอมรับว่ามีหลายๆจังหวะที่เขาทำให้ผมอึ้ง ดังนั้นการมีเขาเป็นพวกเดียวกันกับพวกเรานั้นคือความยอดเยี่ยมในการเซ็นสัญญาของผู้จัดการทีม คาดการณ์กันว่าเกมหนึ่งเดือนนี้นะฮะที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ติโก้น่าจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้และเราอาจจะเห็นความแตกต่างของคลาสบอลที่ชัดเจนในเกมนี้ก็เป็นได้ผมกำลังรอให้เขาผ่านบอลสวยๆให้กับผมเพื่อทำประตูในเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อซาดิโอมาเน่กล่าวกับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล เชียร์ใครดีหงส์หรือผีเป๊ปเชียร์ฝั่งไหนในศึกแดงเดือด ใจจริงของกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยากให้เกมแดงเดือดในสัปดาห์นี้ออกมาเสมอกันมากกว่าเพื่อให้เรือใบสีฟ้าของพวกเขาไล่จี้จ่าฝูงได้ง่ายขึ้นครับ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมพบกับคริสตัลพาเลซในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้โดยคำแถลงการของเขาเปิดเผยว่าตัวเขาและทีมไม่ได้สนใจผลการแข่งขันในศึกแดงเดือดระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะดวลกันเลยแม้แต่น้อยแต่ยังเผยอีกว่าแม้ในใจอยากจะให้คู่นี้ออกมาเป็นผลเสมอเพื่อเป็นผลดีกับเรือใบสีฟ้าโดยสถานการณ์ณตอนนี้ครับเรือใบสีฟ้าอยู่อันดับที่สามมีสามสิบสองคะแนนซึ่งตามหลังอันดับที่สองหงส์แดงเพียงหนึ่งแต้มและแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนอกจากนี้ตามหลังจากฝูง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่คะแนนและแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเช่นเดียวกันโดยเป๊ปเชื่อว่าหากเกมหนึ่งเดือดออกมาผลเสมอจะทำให้ทีมของเขาสามารถไล่จี้หัวตารางได้ดีขึ้น ก็ลุ้นให้เสมอนั่นเองนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนวันนี้นะครับแฟนบอลห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับเป็นศึกซุปเปอร์แดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีไลฟ์สดนะครับ live score และชม reaction ของแอดมินในช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับเข้ารายการห้าทุ่มนะฮะก็อย่าลืมไปร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับแล้วกลับผมกันใหม่สวัสดีครับ